ครับ
ต้องบอกว่าเกิดขึ้นแล้วเนาะ
ก็เหมือนว่าเกิดขึ้นแล้ว
อ๋อ
เออเป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนี้ที่ได้มาเจอแฟนๆแบบ
ก็บอกว่าอบอุ่นอบอุ่นก็คือเป็นคนที่ผู้โชคดีเนาะ300-400คนนี้ที่ได้มาก็ขอบคุณเขาที่แบบตั้งใจกันมา
300-400 คน อืม ใช่
มีหลายคนไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าเนาะแล้วก็โหมีสงสารมากเลยบางคนมาถึงหน้างานแล้วแต่ว่าตรวจ ATK ขึ้น2 ขีด จริง
เออ
เขาก็แบบเสียใจกลับบ้านแบบ
เออ
ไม่เป็นไร
จริงๆอันนี้ก็คือเป็นแฟนมีตครั้งแรกในรูปแบบของ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกเลยครับเป็นแฟนมีครั้งแรกก็คืออย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่ก่อนจะมีงานนี้เนาะว่าเรา
ไว้ด้วย
ไบร์ทยังไม่เคยดูแฟนมีคนอื่นเราก็ไม่รู้ด้วยว่าแฟนมีเขาเป็นยังไงกันแต่นี่มันคือในแบบของไบร์ทเองที่ไบร์ทอยากทำแบบนี้ให้มันเป็นอย่างนี้
เออ
ในแบบที่เรามองภาพมันไว้อะไรเงี้ยก็คือ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราก็ช่วยดีไซน์ร่วมดูว่าจะต้องมีอะไรใน
ใช่ใช่ใช่เราเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้เลยแบบไปคิดทุกอย่างช่วยกันคิดกันทั้งหมด
ตั้งแต่
มา
เพลงที่เลือกมาตั้งแต่โชว์ที่เลือกมาตั้งใจหมด
ใช่ครับตั้งใจหมดแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบ strict อะไรมากแบบลำดับ official ขั้นตอนอะไรเงี้ยก็คืออยากให้มัน feel แบบเหมือนพาแฟนมาเที่ยวพาเพื่อนมาเที่ยวอะไรเงี้ยให้มันแบบครื้นเครงไม่ต้องคิดอะไรมากคิดแค่ว่าโอเคมาสนุกกันแค่นั้นพอ
เออ อืม เออ
จริงๆรู้สึกเสียดายไหมครับกับการที่ต้องมาจัดในช่วงโควิดเนี่ยอาจจะได้เยอะกว่านี้แฟนคลับอะไรเรา
แล้ว
อ๋อไม่หรอกครับความจริงคนที่เขาอยากมาอีกเยอะมากๆครับแต่ว่าด้วยสถานที่ด้วยแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยของทางไบร์ทแล้วก็ของช่องก็ไม่ค่อยได้ทำงานอะไรแบบนี้ก็เลยอยากให้มันเป็นแบบเป็นงานทดลองก่อนด้วยอันนี้แล้วคราวหน้าหรือว่าศิลปินท่านอื่นหรือว่าของไบร์ทรอบต่อไปก็เดี๋ยวขยายสเกลให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่านี้
เคยพูดว่าถ้าแฟนเรียกร้องมากๆเนี่ยจะไปสี่ภาคจริงเปล่า
เฮ้ยจริง
อื
อยากไปสนุกนะเห็นไหมวันนี้สนุกจะตายก็เดี๋ยวมีถ้ามีโอกาสแล้วอยากไปอีกอยากไปเพราะว่ามันดีสนุกมากผมก็สนุกแฟนก็
ม เออ
happy ไงต่างคนต่าง happy ก็ดีแล้ว
พูดถึงลุคเปิดตัวหน่อยนี่อยู่ๆก็ผมยาวนะ
นี่เพราะว่ามันเป็นผมที่เราจะใช้ทำในละคร เรื่องถัดไปดวงใจจอมกระบี่ก็คือจะเป็นผมประมาณนี้แล้วก็สีอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยก็เลยแอบเอามาให้ผู้โชคดีที่ได้มางานได้เห็นก่อนคนแรก
อืม เออ มีความ spoil look เนาะ
spoil look ก่อนเราต้องการตลาดนิดนึงไหม
เออ เออ แล้วแบบเป็นไงบ้างกับลุคนี้
ก็ตึงหนังหัวนิดหน่อย <laughs> ตึงหนังหัวแต่ว่าก็เท่ดีเท่ดีก็เป็นเราก็ดีใจที่เขาในละครที่ยอมทำตรงนี้เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการแบบก้าวออกมาจากกรอบเดิมๆของละครอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ดื้อสุดฤทธิ์แหละเอาให้ได้อะ
อ่า <laughs>
<laughs> ไม่แต่มันดีจริงหลายคนก็เห็นด้วยอะไรเงี้ยครับก็ผู้ใหญ่เขาก็รับฟังแล้วก็ adapt ตามวัยรุ่นอย่างเรา
เออแล้วยังเป็นวันนี้แฟนคลับเขาน่ารักกับไบร์ทมากไหมในฐานะแฟน วันของเธอ
ในฐานะแฟนก็ถือเป็นแฟนที่ดีครับถือว่าสอบผ่าน
อืม อืม
ใครก็ได้เลย300คนนี้นี่
นี่
ในแฟนคลับก็คือเป็นส่วนที่ support สิ่งที่สำคัญของเราใช่ไหมคะสำหรับไบร์ทมาก
โอ้โห support ใหญ่มาก support เขาเรียกว่ากำลังหลักเลยแหละไม่ใช่กำลังเสริมเป็นกำลังหลักเพราะว่ามันก็เป็นแฟนคลับมันเหมือนเป็นหน้าเป็นตาศิลปินด้วยนะครับนึกออกไหมไอ้ผลงานเราก็เรื่องนึงแต่เรื่องแฟนคลับเราอย่างที่บอกผม happy ทุกครั้งเวลามีคนชมว่าอุ้ยแฟนคลับไบร์ทน่ารักจังเป็นระเบียบเรียบร้อยพูดรู้เรื่องแบบไม่งองแงงี่เง่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกภูมิใจอ่ะไม่อายคนอ่ะเฮ้ยแฟนคลับ
อืม
ฉันเลิกนะใครๆก็รักแฟนคลับฉันอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เขาก็ถ้าคนรักเราแฟนคลับเราก็ happy เหมือนกันคนรักแฟนคลับเราเราก็ happy
ความพิเศษที่เอามาให้แฟนคลับในวันนี้คืออะไรพี่ครับ
มันคือโชว์คือปกติเราไปอีเวนต์แล้วก็ร้องเพลงหนึ่งเพลงสองเพลงอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็จะมาเยอะเลยมาแบบหลายเพลงแบบ7-8 เพลงแล้วก็จะมีกิจกรรมให้เล่นอะไรเงี้ยครับก็ อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่ก็ถือว่าเป็นการใกล้ชิดที่ผมเชื่อว่ายังไม่มีใครทำแบบนี้หรอก
อืม
ก็โจทย์คอนเซปต์วันนี้มันคือผมอยากใกล้ชิดกับพวกเขาอยากให้เราเป็นคนคนหนึ่งที่แตะต้องได้ไม่ใช่ศิลปินที่ untouchable ขนาดนั้น
อืมแล้วพอผลตอบรับมา หลายคนอยากแย่งกันหาบัตรแย่งกันจนได้มาครอบครองเนี่ยพวกอยากบอกอะไรพวกเขาบ้าง
โอ้ก็ขอบคุณมากๆที่ ยอมแบบสู้รบปรบมือเหน็ดเหนื่อยเพื่อแย่งชิงบัตรใบนี้กันมานะครับก็ขอบคุณมากจริงๆมันมีผลต่อผมมากๆทั้งในเรื่องการงานผมแล้วก็สภาพจิตใจผมเรารู้สึกดีอะเวลาแบบเฮ้ยมีแต่คนอยากมาดูเราอะไรเงี้ยมันทำให้เรามีความมั่นใจแล้วก็ อยากทำอีกเรื่อยๆครับผม
จริงๆกลัวแฟนคลับคนที่ไม่ได้มาจะน้อยใจไหมพี่ไบร์ท
กลัวน้อยใจไหมหรอไม่น้อยใจหรอกผมว่าแฟนคลับผมเขาเข้าใจว่ามันก็ผมอธิบายไปแล้วว่าที่มันได้แค่นี้จริงๆครั้งแรกด้วยเขาว่าเข้าใจกันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าอยากได้กันมากๆเรียกร้องบ่อยๆเดี๋ยวมันก็มีอีกอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกอย่าง ตามใจแฟนเห็นไหมชื่องาน
อ่า
อยู่แล้ว
แล้ว มันแนบชิดแค่ไหนสำหรับวันนี้
ก็แนบชิดอ่ะคืออย่างที่บอกมันคือ แฟนกันอ่ะ
อืม
มันแบบอยู่ใกล้กันแบบแตะตัวกันอยู่แล้วมันไม่ใช่แบบแฟนคลับกับศิลปินวันนี้เราคือแฟนกันไม่ใช่แฟนคลับกับศิลปินครับ
มีตื่นเต้นไหมเอ่ยสำหรับ
อะไรนะครับ
ตื่นเต้นไหม
มีตื่นเต้นไหมครับ
ตอนนี้ยังครับแต่คิดว่าอีกสัก15 นาทีน่าจะเริ่มแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาความตื่นเต้นโยนทิ้งไปก่อน
เออ อ่ะ
พูดถึงความใจบุญของเราเห็นบอกว่าช่วยเหลือคนอย่างนี้
ใช่ใช่คือผมก็ไม่ได้แบบโอ้โหทำบุญเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรขนาดนั้นหรอกแต่เราแค่เหมือนช่วงก่อนหน้านี้เราไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะเราก็แบบช่วยเขาเราลำบากเราก็ไม่ช่วยหรอกไม่ช่วยดีกว่าอะไรเงี้ยแต่หลังๆมาเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ลำบากขนาดนั้นแล้วเราก็อะไรแบ่งได้ก็แบ่งช่วยได้ก็ช่วยอะไรเงี้ยครับแบบ เช่นแบบพี่ๆไรเดอร์หรือว่าแท็กซี่อะไรเงี้ยที่เราใช้บริการเราก็พยายามแบบให้เขา แบบให้กำลังใจเขาเพราะช่วงนี้น้ำก็ท่วมโควิดอีกอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบ200-300มันไม่ลำบากเราแต่มันอาจจะทำให้เขาอิ่มไปอีกมื้อก็ได้
ใช่ นี่ตั้งแต่ออกข่าวเป็นคนใจบุญนี้มี DM เข้ามาขอความช่วยเหลือบ้างบ้างหรือยัง
มีตั้งแต่ยังไม่ออกข่าวแล้วครับ
<laughs> เจอรูปแบบไหนบ้าง
<laughs> มีเยอะมาก เจอก็คือจะมาแบบขอความช่วยเหลือเขาจะส่งรูปแบบรูปบ้านรูปคนแก่รูปอะไรอย่างนี้มาอะไรเงี้ยซึ่งเราเคยช่วยไปแล้วนะแล้วพอช่วยไปแล้วครั้งหนึ่งเขาก็จะกลับมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะของจริงปะเนี่ย
อันนี้เคยช่วยไปแล้วด้วยในผ่าน DM
เคยใน DM ใช่เคยช่วยไปแล้ว
แต่คือพอทักมาก็คือช่วยเลยแบบไม่ได้อาจจะไม่ได้ตรวจสอบเลยใช่ไหมใช่ไหม
บางทีมันเล็กๆน้อยๆแบบช่วยซื้อช่วยอุดหนุนขนมอะไรเงี้ยผมก็ซื้อไม่คิดมากหรอก300 500อะไรก็ซื้อช่วยเขาแต่ว่า เหมือนพอเขาเห็นเราให้เขาก็มาขอเรื่อยๆมาขออย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเลยไปตามอ่านดูบางอันก็จริงบางอันก็ไม่จริงอะไรเงี้ยผมก็เลย ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้เปิดดูแล้ว
ผ่านช่องทางโซเชียลนี้เยอะแค่ไหนสำหรับไบร์ท
ก็ หลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้ดูแต่ก็มีเห็นบ้างบางทีเรามันเป็นแค่ข้อความแบบเหมือนมันแค่หน้าปกอะยังไม่ได้จิ้มเข้าไปอะไรเงี้ยผมก็เอ๊ะจิ้มดีไหม
จิ้มดีไหม
<laughs> จิ้มดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าของจริงก็เยอะมิจฉาชีพก็เยอะ
อืม
ทางโซเชียลนี่คือจะหยุดไปเลยไหมคะเพราะว่ามันอาจจะตรวจสอบยากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะช่วยในแบบที่แบบเราเห็น
จะ จะไม่ช่วยคนที่มาขอตังค์จะช่วยคนที่ทำมาหากิน
อ่ะ อืม
อย่างนั้นเราช่วยได้ช่วยลงอันนี้ช่วยแบบแนะนำเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยช่วยได้หรือว่าแบบเวลา เขามันจะมีอีกแบบนึงคือแบบบริจาคเลือดหมาหายอะไรเงี้ยถ้าใครส่งมาผมจะช่วยตลอดเพราะผมถือว่าแค่ลง story มันไม่ได้ลำบากอะไรกับผมผมเอานิ้วกระดิก3-4 ทีมันก็เสร็จแล้วอ่ะเข้าใจไหมแต่หมาเขาหายเขาต้องเดินตามหาเป็นชั่วโมง
เออ
จริงๆเรากรองยังไงครับพี่ไบร์ทกรองยังไง
เราเข้าใจ อะไรนะครับ
กรองไง
ครับบางคนแบบว่ามาปั่นเราเล่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อผมก็จิ้มเข้าไปดูบ้างถ้ามันได้จิ้มเข้าไปแล้วแล้วก็อ่านดูแล้วถ้ามันก็เซนส์ล้วนๆแล้วเราก็ไม่รู้หรอกอะไรจริงไม่จริงแต่ว่าก็อย่างที่บอกจะพยายามช่วยคนที่ ทำมาหากินน่ะไม่ใช่มาขอตังค์เฉยๆ
คิดไหมการที่เราทำกุศลแบบเนี้ยเอ้ยโดยที่ไม่คิดอะไรมันทำให้เราแบบหนุนความแบบปังของเราขึ้น
โอ้ไม่ได้คิดขนาดนั้นหรอกเพราะตอนเราทำเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะตอนอย่างล่าสุดกินข้าวบ้านพี่บอยผมก็ไม่ได้ขับรถไปเพราะน้ำท่วมแต่บ้านใช่ไหมผมได้นั่งแท็กซี่ไปแล้วก็แบบมันก็ได้นั่งคุยกับพี่คนขับแบบความสุขของผมเหมือนกันนะเพราะเขาก็ประสบการณ์ที่เขาเจอมาทั้งชีวิตมันก็ไม่เหมือนผมผมก็จะชอบคุยอะไรไปเรื่อยกับเขาแล้วก็พอคุยสนุกแบบถึงที่ผมก็จะให้เขาเพิ่มให้แบบให้เยอะเลยแหละอะไรเงี้ยขอบคุณเขาอะไรเงี้ยครับ
เออ
ถือว่าค่าประสบการณ์
ก็คือชอบคุยกับชอบคุยชอบ
ล่า
ใช่
ค้นหาทุกคน
ชอบคุยกับคนแปลกหน้าคุยไปเรื่อยอยากรู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างนะอะไรเงี้ยแต่มันก็ดีนะเพราะผมก็ได้รู้แบบว้าวๆหลายเรื่องเหมือนกัน
<laughs> เออ อืมอันนี้คือ
ล่าสุดมีคนทักว่าแบบว่าเป็นสามีแห่งชาติด้วยรู้สึกไงบ้าง
อุ้ย ผมเนี่ยนะสามีแห่งชาติ
อ่า
อ๋อก็
เราไปทำที่แบบไหนครับ
ไม่อยากจะเชื่อ
เราเป็นทำที่แบบไหนครับ
ไม่รู้ไปถามสามีแบบไหนนะจะเป็นสามีแบบกระเลวกระล่านิดนึง
โอ้
ก็ดีก็ขอบคุณครับที่มองอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกภูมิใจแหละ
เออ อืม
ไม่ได้อะไรแต่ว่าก็ขอบคุณ
อืม
ที่ชื่นชอบกันครับผม
อืม โอเคนะ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ับ